ชมพู่ อารยา เปิดบัญชี TikTok คลิปแรกหวานมาก ลูกๆก็น่ารัก ทำเอาแฟนๆเนี่ยกรี๊ดเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณแม่ชมพู่ อารยา คุณแม่ลูกสาม ได้เปิดบัญชี TikTok เป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้คุณแม่เองเนี่ยเล่นเองตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะค่ะ แม่ชมเป็นคนโพสต์ คนเล่นเองเลย ซึ่งคลิปแรกเนี่ยก็ทำเอาหวานเลยล่ะค่ะ เมื่อได้เห็นคุณแม่ชมนั้นโพสต์คลิปชงกาแฟกับเพลงกาแฟหรือแกฟะ และคนชงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะว่าเป็นน็อต วิศรุตสามีสุดที่เลิฟ เป็นคนชงกาแฟรับรองว่ากาแฟแก้วเนี่ยต้องหวานมากแน่ๆเลยล่ะค่ะ และไม่พลาดว่าจะต้องมีความน่ารักของลูกๆสายฟ้าพายุที่ตอนนี้มีคลิปเต้นและคลิปล่าสุดที่พี่พายุนั้นหมั่นเคี้ยวน้องสาวมากๆ หอมน้องสาวรัวๆเลยล่ะค่ะ และลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกลนั้นก็เห็นกันชัดๆเลยล่ะค่ะว่าเหมือนตุ๊กตาลูกบ้านนี้แต่ละคลิปเนี่ยทั้งน่ารักทั้งน่าเอ็นดู กดติดตามกันแบบรัวๆได้เลยล่ะจ้า บางคนก็บอกว่าว้าว เป็นวันนี้ที่รอคอยจริงๆที่เห็นแม่ชมนั้นเปิด TikTok สักที
ของหัวน้องสูง
อ่า be gentle be gentle โอ้โอ้โอ้หอมหอมหอมรักมาก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรออ๋อแค่เนี้ยนะ โอเคหายากละ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
หมันกิ้วน้อง
อ๋อ มันเกี้ยวน้องจริงๆเลย